สวัสดีครับ เอฟ เอ ทุกท่าน เวลาที่เราพูดถึงการวางแผนเกษียณเนี่ย หลายคนจะนึกถึงเครื่องมือด้านการลงทุนเป็นอันดับแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าทอง ซึ่งแน่นอนว่าการลงทุนเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญนะครับ แต่จากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็พบว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเมื่อเราออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนเกษียณที่รอบด้าน ผมเองเนี่ยใช้ประกันหลายแบบนะครับ ทั้งกับตัวเองแล้วก็แนะนำลูกค้า ได้เห็นผลชัดเจนครับว่ามันช่วยให้แผนเกษียณเนี่ยมั่นคง และก็คาดการณ์ได้มากขึ้น วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาดูประกัน ห้า แบบที่ผมใช้เป็นหลัก และทำไมมันถึงช่วยให้วางแผนเกษียณได้ง่ายขึ้น เราเริ่มจากประกันสุขภาพโรคร้ายแรงและอุบัติเหตุ หลายคนคงเคยกังวลว่าถ้าช่วงเก็บเงินเพื่อเกษียณเนี่ยแล้วเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา จะต้องดึงเงินเก็บออกมาจ่ายค่ารักษาจนอาจกระทบเป้าหมายในอนาคต แต่ประกันกลุ่มนี้ก็จะช่วยเปลี่ยนค่าใช้จ่ายที่คาดเดาได้ยากให้กลายเป็นค่าใช้จ่ายที่เราวางแผนได้ล่วงหน้า ทำให้ผมมั่นใจว่าแผนเกษียณจะไม่สะดุดเพราะเหตุฉุกเฉินที่จำเป็นต้องใช้เงิน ต่อมาคือประกันสะสมทรัพย์ครับ แม้ว่าผลตอบแทนเนี่ยจะไม่สูงมาก แต่จุดเด่นมันก็คือการฝึกวินัยการออม พร้อมได้สิทธิลดหย่อนภาษี และที่สำคัญก็คือเรารู้ชัดนะครับว่าครบกำหนดแล้วจะได้เงินเท่าไหร่ ความชัดเจนตรงนี้ก็ช่วยสร้างความมั่นใจในแผนเกษียณได้มากยิ่งขึ้นครับ ประกันบำนาญครับ นี่คือเครื่องมือที่ช่วยบริหารความเสี่ยงเรื่องอายุยืนเกินไป เพราะถ้าเรามีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยครับ ก็จะได้รับเงินบำนาญต่อเนื่องทุกปี และรายได้ส่วนนั้นก็ไม่ต้องไปลุ้นกับตลาดลงทุนมากนัก ทำให้ช่วงเกษียณของเรามีรายรับประจำที่ช่วยให้สบายใจขึ้น แถมยังลดหย่อนภาษีได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ ประกันแบบตลอดชีพ หลายคนอาจจะมองว่าเกี่ยวกับมรดกเท่านั้น แต่จริงๆมันเชื่อมโยงกับแผนเกษียณได้ด้วย เพราะหลังจากวางแผนใช้เงินให้เพียงพอแล้วเนี่ย เราก็มักอยากจะส่งต่อทรัพย์สินบางส่วนให้คนที่เรารัก การทำประกันตลอดชีพตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ช่วยให้เรามีวงเงินสำหรับการส่งมอบทันที และยังเป็นการคุ้มครองครอบครัวหากเกิดเหตุไม่คาดคิดก่อนวัยอันควรอีกด้วย สุดท้ายก็คือประกันควบการลงทุนหรือว่า Unit Link ผมชอบใช้ประกันแบบนี้นะครับ ร่วมกับประกันตลอดชีพ เพราะเลือกทุนประกันได้สูง และนำเงินส่วนหนึ่งของเบี้ยเนี่ยประกันเนี่ยไปลงทุนเพื่อเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทน ความยืดหยุ่นของ Unit Link ทำให้ปรับทุนและเบี้ยประกันได้สะดวก เหมาะกับการเสริมจุดแข็งให้แผนเกษียณที่ออกแบบไว้ เมื่อรวมกันนะครับ ประกันทั้ง ห้า แบบเนี่ยก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไป แต่ช่วยกันเติมเต็มแผนเกษียณให้ครอบคลุม สิ่งสำคัญก็คือเราต้องจัดสัดส่วนให้เหมาะสมครับ ทั้งค่าเบี้ยที่ต้องจ่ายสำหรับประกัน และเงินที่ต้องลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ เพื่อเติบโตในอนาคต และนี่คือจุดที่ เอฟ เอ อย่างเรามีคุณค่า เพราะเราไม่ได้แค่แนะนำเครื่องมือ แต่ช่วยลูกค้าออกแบบและปรับให้ตรงกับเป้าหมายและสถานภาพทางการเงินของเขาจริงๆ เป้าหมายของลูกค้าคือภารกิจของเราครับ และพบกันใหม่ในตอนถัดไปใน FA Playbook Podcast ครับ